มาดูเรื่องโควิดในคุกดีกว่า
โอ้โหน่ากลัวมากนะ
โควิดในคุกนี่น่ากลัวมาก
เมื่อวานกรมราชทัณฑ์ในที่สุดก็ต้องออกมาสารภาพบาปผมใช้สารภาพบาปเลยก่อนหน้านี้
อ่า
เสียงแข็ง
สองคุกสองพันแปด
ที่อื่นไม่มี
อืม
ปรากฏว่าจากสองคุกปรากฏว่าจากสองจากสองคุกเมื่อวานยอมรับว่าโควิดบุกสิบสามคุก
มาทุกวัน ณตอนนี้นะ
จาก สองพันแปด เมื่อวานยอมรับว่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดหกร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ตกใจไหม
ตกใจสิ ตัวเลขขนาดนี้อ่ะแต่นี่แค่สิบสามแห่งนะ
ตกใจนะ ตกใจนะ
คุกมีกี่แห่งคะ
ใช่ ร้อยกว่าแห่ง
ร้อยสิบสองแห่งใช่ไหม
ใช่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 
ร้อยสิบสองแห่งใช่ไหมนี่แค่สิบสามแห่งนะ
ใช่
แล้วคุณดนัยเคยถามแล้วคิดว่าคุกอื่นมีไหม คุกอื่นมีไหม
อ่ะ
เออ
เมื่อวานคุณสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาแถลงออกมาบอกกับสังคม ก็รับกันตรงๆนะข้อมูลณตอนเที่ยงของวันที่สิบแปดก็คือเมื่อวาน
ค่ะ เมื่อวาน
ก็ปรากฏว่า ผู้ต้องขัง
ผู้ติดเชื้อทั้งหมดอืม
ผู้ต้องขังที่ติดเชื้อในคุกเนี่ยอยู่ระหว่างการรักษาทั้งสิ้น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกัน
จากเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศจำนวน
สิบสาม แห่งนะคะย้ำว่าสิบสาม
อัพไปดูกัน
แห่งนะคะ
ไปดูกันนิดหนึ่งประกอบด้วยที่ไหนบ้างสิบสามแห่ง
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง เรือนจำกลางเชียงใหม่ค่ะ ต้องบอกยอดไหมอืม
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็คือในรอบเมื่อวานนะ
เมื่อวานนี้ ห้าสิบ คน
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ห้าสิบยอดสะสมทั้งสิ้น
สามพันหกร้อยกับแปดคนอืม
คุกเดียวนะ
คุกเดียว เยอะสุดด้วยเชียงใหม่เนี่ยเยอะสุด
คุกเดียวนะ เชียงใหม่นะ
เยอะสุดค่ะ
ยอดสะสม สามพันหกร้อ
ค่ะ
ย ระหว่างวันวันต่อวันยังติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเมื่อวานก็ยอมรับว่าติดเพิ่มอีกห้าสิบ
ใหม่ห้าสิบ
คุกที่สองเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เรือนจำ เมื่อวานไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ แต่ยอดผู้ติดเชื้อรวมสะสมนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ทัณฑสถานหญิงกลาง
เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยสี่สิบห้า รายนะคะ รวมนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ
ตั้งข้อสังเกตนะทัณฑสถานหญิงกลางก็คือที่ที่รุ้งเขาเคยอยู่มาก่อนได้แหละ
น้องลุง ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย
มาอีกสองสี่ห้า
ติดเชื้อเพิ่มอีก สองพันสี่ร้อย เอ้ย สองร้อยสี
สองร้อยสี่สิบ่ห้า
สิบห้า เยอะนะ
สองร้อยกว่าคนน่ะ
ถัดไปเรือนจำกลางคลองเปรม
เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รายนะคะ รวมนะคะ ผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ
เรือนจำพิเศษธนบุรี
มี สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ รวมนะคะ สองพันแปดร้อยกับเจ็ด รายนี่อันดับสองนะ ของผู้ติดเชื้อเยอะ
เยอะจริงๆด้วยความเคารพนะครับผมเชื่อว่าเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของใครก็แล้วแต่
ที่อยู่คุกนี้ไม่สบายใจหรอก
ที่อยู่ในคุกก็ไม่สบายใจหรอก
ใช่ ไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวโควิด
แล้วก็เตือนอีกครั้งหนึ่ง อยากจะเตือนดังๆถึงกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและและรัฐบาล
ค่ะ
ระวังกระแสกลัวตาย
อืม
ถ้ามันพุ่งพล่านในคุกเมื่อไหร่มันจะเกิดปรากฏการณ์พังคุกออกมา
ใช่
ระวังเถอะระวัง
มีคนออกมาเตือนก่อนหน้าแล้วนะ
ระวังระวัง
อืม
ต่อไปครับเรือนจำกลางฉะเชิงเทรา
เมื่อวานมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ด รายนะคะ รวม ห้าสิบหก รายค่ะ
ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง
ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับเมื่อวานนี้ แต่ยอดเดิมนะคะ อยู่ที่ สิบสอง รายค่ะ
เรือนจำจังหวัดนนทบุรี
โอ้โห เมื่อวานเจอผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่เลย สามร้อยสี่สิบสอง ราย
เฮ้ยวันเดียวนะ
วันเดียว
สามร้อยสี่สิบสอง
ใช่ และอยู่ระหว่างการรักษาใน สี่ร้อย อืม เมื่อวานเจอเยอะมาก
แสดงว่าปิดข้อมูลแสดงว่าอั้น
เพิ่งตรวจ เพิ่งตรวจ
แสดงว่าอั้นและเพิ่งคายตัวเลข
เออ
เรือนจำพิเศษมีนบุรี
มีนบุรีนะคะ เมื่อวานไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ แต่เดิมมีอยู่แค่สองราย เหมือนกับเรือนจำนราธิวาสก็ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่
เรือนจำ
มีหนึ่งรายเดิม
แม่สอด
แม่สอดก็ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ มีแค่หนึ่งรายเดิม สมุทรปราการก็ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ แล้วก็มีหนึ่งรายเดิม
จริงเหรอ
นี่ข้อมูลทางการนะคุณดนัยคะ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นคนแถลงนะคะ
ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามคำนี้ได้ยังไง
เดี๋ยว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 อารมณ์ผมอ่ะมันเหมือนกับอารมณ์หลายวันก่อนที่กรมราชทัณฑ์แถลงว่า
สองคุก ที่อื่นไม่มี
ติดแค่สองคุก
ที่อื่นไม่มี
รวมแล้ว สองพันแปดร้อย เท่านี้จริงๆ
ไม่มี
เท่านี้จริงๆแล้วเป็นไง
แล้วเป็นไง ก็ค่อยๆตรวจไปแล้วกันอะ มาเรือนจำกลางบางขวาง
อย่าลืมนะว่าสมุทรปราการน่ะดงโรค
ใช่ เรือนจำกลางบางขวางเมื่อวานก็ตกใจเหมือนกัน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยยี่สิบแปด รายนะคะ รวมเป็นก้อนเนี่ยเพิ่งเจอไง สามร้อยยี่สิบแปด
เพิ่งเจอแสดงว่าหมกตัวเลขไว้นานไง
ราย อืม อ่ะ
อ่ะเพิ่งหมกตัวเลข
อ่ะ
ก็ได้ข่าวว่าทางกระทรวงยุติธรรมเริ่มมีแนวคิดที่จะใช้มาตรการพักโทษเพื่อที่จะ
ค่ะ ลดการติดเชื้อโควิดในคุกอ่ะ
ที่จะลดการติดเชื้อในโควิดเรื่องของเรื่องก็คือใช้มาตรการพักโทษเอานักโทษเอาผู้ต้องขังบางจำนวนออกจากคุกซะ
ค่ะ อืม
มันจะได้ลดความแออัดลดการระบาดของโรค
ใช่ จะได้มีระยะห่างได้ไง
โอเค
ระยะห่างในคุก อืม
ไปกันที่
ไปกันที่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
ท่านพิธีกรสองท่านครับ
ค่ะ
ครับครับมาตรการพักโทษที่ท่านรัฐมนตรี ดำริมาเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะลดจำนวนคนที่อยู่ในคุก จะได้ลดความแออัดจะได้มีระยะห่างบ้างจะได้ควบคุมการระบาดของโรคได้ง่ายขึ้น ที่ว่าจะพักโทษนั้นรายละเอียดพอมีไหมครับจะอย่างไรครับ
ค่ะ กลุ่มไหนอย่างไรจำนวนเท่าไหร่พอจะบอกได้คร่าวๆไหมคะ
คือกลับเรียนอย่างนี้ครับคุณดนัยครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยท่านกรุณามาบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องของการ ประชุมในเรื่องในเรื่องการป้องกันแล้วก็แก้ไขนะครับแล้วก็เยียวยารักษานะครับของผู้ที่ติดเชื้อโควิดในเรือนจำเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีหลายมาตรการครับที่ที่เราจะใช้นะครับ
ครับ
ในส่วนของการพักโทษที่ท่าน ได้ได้กรุณาพูดถึงเนี่ยก็คือ เป็นหนึ่งในหนึ่งในเรื่องของมาตรการหนึ่งขึ้นในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้ผู้ที่ อยู่ในเรือนจำนั้นได้รับความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราก็มองกันในหลายๆมิติซึ่งท่านก็ได้มอบหมายให้ทางกรมราชทัณฑ์นะครับผ่านทางอนุกรรมการพักโทษนะครับเพื่อพิจารณาว่าคนกลุ่มใดเหมาะสมที่จะใช้
ครับ ครับ ครับ
ในการพักโทษในห้วงเวลาดังกล่าวได้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูต้องดูเงื่อนไขของกฎหมายเป็นหลักนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูเรื่องของอัตราโทษนะครับที่เวลานี้เนี่ยมีมีอยู่อาทิเช่นนะครับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นอย่างเช่นเป็นผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังนะครับหรือกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเตียงหรือกลุ่มผู้ป่วยที่
ค่ะ
ต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างนี้ครับอาจจะต้องมีความจำเป็นต้อง ดูว่ากลุ่มกลุ่มคนประเภทนี้จะได้รับการติด พี เอ็ม พักโทษออกมาก่อนหรือไม่อย่างไรเนี่ยครับนี่ซึ่งในเรือนจำเนี่ยก็มีกลุ่มดังกล่าวเกิดขึ้นนี่ก็เป็นหนึ่งในในมาตรการในเรื่องของการที่จะ พักโทษนอกจากการพักโทษ ที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับก็ก็จะจะมีเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
น่าจะสรุปได้ตัวเลขได้บทสรุปสุดท้ายและเคาะและจะใช้มาตรการนี้สักช่วงไหนอย่างไรคะ
คือตรงนี้นะครับท่านก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยช่วย คุยกับทางทางกรมราชทัณฑ์นะครับก็เดี๋ยวภายในวันสองวันนี้ครับก็อาจจะต้องคุยกับทางอธิบดีอีกสักครั้งหนึ่งเพราะ
ค่ะ
โอเค
ว่ามันมีหลายเรื่องที่ท่านสั่งการเอาไว้นะครับเรา
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะติดตามผมมีหน้าที่ในเรื่องของการติดตามงานที่ท่าน
ครับ
ได้สั่งการเอาไว้นะครับก็เพราะนั้นตรงนี้ครับเดี๋ยวถ้าได้ได้ได้ข้อมูลใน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 สโคปของการพักโทษชัดเจนมากขึ้นกว่านี้เนี่ยจะกราบเรียนให้ท่าให้ให้
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ทราบครับ
โอเคในชั้นนี้เอาเป็นว่าท่านรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้คณะอนุกรรมการที่พิจารณาเรื่องของการพักโทษไปพิจารณากำหนดเงื่อนไขในการที่จะพักโทษนะครับ
ครับ
ก็ก็ก็ที่เหลือก็ต้องรออนุกรรมการพักโทษว่ากันอย่างนั้นเถอะ
เออไปดูกันอีกทีกฎหมายได้แค่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราเราต้องดู
ไหนอืม
อืม
ว่าเรื่องเรื่องเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจะเป็นไปได้นะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดผลกระทบครับ
อืมอ่ะ
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวคงจะได้อัปเดตกันเร็วๆนี้นะคะ และในส่วนการดูแลอย่างอื่นการตรวจตาหลายคนสงสัยว่าทำไมยอดที่แจ้งมาผู้ติดเชื้อเนี่ยมันมีแค่
ได้
สิบสาม แห่งเท่านั้น แห่งอื่นๆยังไม่ตรวจหรือตรวจแล้วไม่เจอหรือยังไงคะ
คือคือคือจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคหนักนะครับแต่บางแต่ในพื้นที่อื่นนะครับก็ได้รับรายงานว่ามีการตรวจเช่นเดียวกันนะครับมีทางทางร่วมกับทางสสจทางจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ก็ก็เข้มข้นครับทีนี้ส่วนที่เกิดขึ้นในเวลานี้ก็เป็นตัวเลขที่แท้จริงครับเพราะท่านรัฐมนตรีท่านก็มีสิทธิมาตรการในเรื่องของการให้ผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยต้องต้องเคร่งครัดในเรื่องการรายงานผลทั้งหลายนะครับเพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็ตรงตรงไปตรง
ค่ะ
ครับ
มาครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ในส่วนกรมพินิจหรือคุกเด็กนี่มีไปตรวจสอบด้วยไหมคะ เพราะยังไม่มีข้อมูลรายงานออกมามีผู้ติดเชื้อหรืออะไรอย่างไรไหมคะ
ยังไม่ยังไม่มีครับตอนนี้ครับครับ
อืม
ครับสถานพินิจพูดกันแบบ บ้านๆก็คือคุกเด็กคุกเยาวชนขณะนี้ยังไม่มี report
คุกเด็ก ยังไม่มีรายงาน
ยังไม่มีรายงานเลยเหรอฮะ
มีการตรวจไหมคะมีการตรวจเชิงรุกไหมคะ
ยังครับท่านท่านอธิบดีกรมพินิจนะครับท่านวรรณพงศ์พชรรัตน์ท่านก็ลงไปดูพื้นที่ด้วยตัวท่านเองนะครับก็มีการตรวจตรานะครับเมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับท่านว่ามีอะไรหรือไม่นะครับท่านท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังดูแลอย่างอย่างดีนะครับยัง
ค่ะ
ครับ
ไม่เกิดปัญหาดังกล่าวครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
คุกเด็กคุกเยาวชนขึ้นอยู่กับกรมพินิจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ชื่อชื่อชื่อเต็มเต็มกรมพินิจและ
กรมคุ้มกรมพินิจและคุ้มครองเด็กครับ
คุ้มครอง คุ้มครองเด็ก
โอเคครับครับ
ครับครับครับ
ท่านอธิบดียืนยันว่ายังไม่เจอโควิด
ณณปัจจุบันที่รับแจ้งมาอย่างครับแล้วก็เราทางทางกรมพินิจคือเด็กที่อยู่ในในในส่วนของสถานพินิจเนี่ยก็ไม่ได้มีจำนวน
เรื่องงบใช่ไหม งบเจ็ดแสนห้า
มากหรือแออัดเท่ากับ
งบเจ็ดแสนห้า
ในส่วนที่เป็นของเรือนจำใหญ่ๆทั่วไปนะครับครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังคงดูแลได้อยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านเลขาขอเรียนถามนิดนึงมันมีเอกสารออกมาก่อนหน้านี้เรื่องตั้งงบประมาณในการที่จะดูแลคุกต่างๆเนี่ยวงเงินรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น แล้วต้องไปจ่ายแจกทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสองคุกหารกันแล้ว ห้าพัน กว่าบาทตรงนี้ มันคืออะไรอย่างไรคะเพราะสังคมก็ค้างคาใจว่างบเท่านี้มันจะไปพอเหรอในการดูแลคุกซื้อหน้ากาก
คือต้องกลับ
ซื้ออะไรต่ออะไร
คือต้องกลับเรียนกลับกลับเรียนนี้ฮะว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยนะครับที่มีมีการหลุดออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารที่มีการนำเงินดังกล่าวไปใช้ในส่วนของโควิดเนี่ยจริงครับแต่มันเป็นเงินที่เป็นเรื่องของการจัดฝึกอบรมของกองแพทย์ที่เขาต้องใช้ฝึกอบรมแต่เวลานี้เนี่ยนะครับเอ่อมันมันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะนำเงินดังกล่าวมาใช้ในการอบรมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยพอมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยท่านก็ได้บูรณาการดูว่าเงินส่วนใดที่ไม่ได้ใช้หรือว่าเป็นเงินเหลือใช้จากโครงการใดก็ตามที่ไม่ได้ใช้เนี่ยให้นำมาใช้ในส่วนของโควิดในเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินที่ออกมาพูดกันเนี่ยนะครับผมว่าข้อเท็จจริงคือพูดไม่ครบพูดไม่หมดนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความสับสนแต่ว่าในเวลาดังกล่าวเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็ลงมาประชุมหารือแล้วเนี่ยก็มีการใช้งบประมาณที่วันนี้ขอไปยังสำนักงบประมาณแล้วประมาณสี่ร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับ
ค่ะ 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 อ่ะ ค่ะโอ้
ครับ
ขอไปแล้วครับซึ่ง เจ็ดแสนห้าหมื่น ตรงนี้เนี่ยผมว่าข้อมูลไม่ถูกไม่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 ครบถ้วนครับใช่ครับ
เป็นการโยกงบมากกว่าถูกไหมคะจากฝึกอบรมที่ไม่ได้ใช้ก็มาใช้ในสถานการณ์โควิดแบบนี้แทนเพราะอบรมคงไม่ได้อบรมแล้วถูกไหมคะ
ถูก ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับครับ
อ๋อ อ่ะ
โอเค
อ่ะ
ที่เขาถามกันอยู่เยอะนะครับว่าไอ้เรื่องวัคซีน
ครับ
มันถึงสถานการณ์ที่จะต้องระดมฉีดกันแบบทั้งคุกแล้วหรือยังตอนนี้เราได้ action ไปอย่างไรบ้างครับเรื่องวัคซีนฮะ
คือคือวันนี้เนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ท่านได้ พูดคุยกับทางรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินนะครับก็จะอยากให้ทาง
ค่ะ
ผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยได้ฉีดวัคซีนด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดป่วยเนี่ยนะครับมันต้องใช้งบประมาณในการดูแลเนี่ยมากกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยหลายเท่าตัวนักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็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 ได้รับทราบว่า ก็ไม่ไม่ไม่ติดปัญหาเพราะถือว่าคนที่อยู่ในเรือนจำก็เป็นหนึ่งในประชากรของของคนในประเทศอยู่แล้วนะครับก็ต้องได้รับการฉีดยาครับ
โอเค ครับ ครับ ครับตกลงจะจัดสรรในเบื้องต้นมาให้สักกี่โดสครับ
ค่ะ เท่าไหร่ หรือขอไปเท่าไหร่คะ
อ๋อที่ขอขอเต็มจำนวนของผู้ต้องขังที่มีอยู่ในเรือนจำเลยครับ
อ๋อ ขอไปยอดรวมเท่าไหร่คะ ยอดที่ขอเลย
ประมาณสามแสนเศษนะฮะ
สามแสนเศษโดสใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
แต่เนื่องจากต้องฉีดกันสองเข็มดังนั้นถ้า
คูณสอง
ฉีดกันทุกคนทั้งสามแสนหนึ่งหมื่น
หกแสนกว่าโดสสิ
มันก็ต้องคูณสองเท่ากับหกแสนสองหมื่น
ครับ ครับ
เออ คูณสอง
หกแสนสองหมื่นโดสถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ทางมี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 ปฏิกิริยาจากทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างอย่างไรบ้างครับเรื่องของการจัดสรรวัคซีน
มีคำตอบไหมว่าจะได้ครบอย่างที่เราขอไหมคะ
อ๋อก็ก็ก็ เอ่อตอนนี้รอคำรอคำตอบอยู่แต่คาดว่า
โอเค
อ่ะ
ไม่น่าจะขัดข้องหรอกครับเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็
โอเค
ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วครับไม่ไม่
โอเค
ค่ะ
ติดขัด
โอเคได้ได้ได้ขอบพระคุณมากครับคุณธนกิจครับขอบพระคุณ
ครับ ครับ ครับได้
ขอบพระคุณ
ครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ค่ะ
แต่ผมชักเป็นห่วงคุกเด็กอะ
นี่ไงมีคนถามมาเหมือนกันไม่มีข้อมูลคุกเด็กเลยเหรอ
คุกเด็กคุกเยาวชน เพราะว่าเพราะว่าไม่มีรายงานอะไรกันออกมาเลย
ไม่มีนี่ถามแล้วบอกว่าไปลงไปดูแล้ว แต่ยังไม่มีการรายงานขึ้นมา
รายงานจากอธิบดีบอกไม่มี
ไม่มี
อย่าให้เหมือนกรมกรมราชทัณฑ์กันละกันนะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูวันนี้แล้วกัน
หวาดเสียว
อ่ะ